เทศบาลนครแม่สอด จัดการประชุม คณะกรรมการพัฒนาเทศบาลนครแม่สอด เพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่นค่ะ นายกุลเครือวีระรองนายกเทศมนตรี เป็นประธานการจัดการประชุมคณะกรรมการพัฒนาเทศบาลนครแม่สอด เพื่อพิจารณาร่างแผนพัฒนาท้องถิ่น หลังได้รับการมอบหมายหน้าที่จากทางคณะผู้บริหารเทศบาลนครแม่สอด ที่ห้องประชุม AEC ชั้น 2 สำนักงานเทศบาลนครแม่สอด โดยมีดาบตำรวจประทีปศรีลา สมาชิกสภาเทศบาลนครแม่สอด พร้อมว่าที่พันตรีดร.ไพฑูรย์ปริญญาธรรมกุล ผู้อำนวยการกองวิชาการและแผนงานรักษาการ รองปลัดเทศบาล ตัวแทนคณะกรรมการชุมชน หัวหน้ากลุ่มผู้สูงอายุ อาสาสมัครสาธารณสุขชุมชน กลุ่มพัฒนาสตรี และเจ้าหน้าที่เทศบาลนครแม่สอดเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ ที่ห้องประชุม AEC ชั้น 2 อาคารสำนักงานเทศบาลนครแม่สอด โดยมีระเบียบวาระการประชุมประกอบไปด้วย เรื่องที่ประธานแจ้งให้ที่ประชุมทราบ ถึงเรื่องการพิจารณาร่างแผนการดำเนินงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2564 ยุทธศาสตร์ การพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐาน ยุทธศาสตร์ ด้านส่งเสริมคุณภาพชีวิตของประชาชน และกลุ่มคนด้อยโอกาส ยุทธศาสตร์ การพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ในด้านการศึกษา และส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรม จารีตประเพณี ภูมิปัญญาท้องถิ่น ยุทธศาสตร์ การบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อม ยุทธศาสตร์ การจัดระเบียบชุมชน และการสร้างความร่วมมือในการรักษาความสงบเรียบร้อย และยุทธศาสตร์ การบริหารจัดการที่ดี